นี่นะครับวิธีการปลูกถ้าพี่ มือใหม่ปลูกแบบหลุมนะครับ ถ้าแบบหลุมอ่ะพี่ก็ขุดหลุมให้มันเป็นกลมๆนะ หรือเป็นสี่เหลี่ยมๆก็ได้ลึกสัก50เซน ปากหลุมกว้างสัก50นะครับแล้วก็ใส่หลุมหนึ่งใส่แค่2ท่อนก็พอ2ท่อนนี้ก็ดกแล้วครับ2ท่อน2ท่อนก็คือ4ข้อตาแบบนี้2ท่อน2ท่อนนี่ตาหนึ่งนี่ตาล่างตาหนึ่งก็เท่ากับ4ตา2ท่อน วางแบบนี้ครับวางแบบนี้ให้ตามันนะอยู่ข้างดิน นะครับ เราอย่าเอาตากดลงไปในดินให้ตาค่อยๆวางท่อนลงไปตรงๆนี้ให้ตาออกซ้ายขวา นะครับ พอหลังจากนั้นแล้วอ่ะ อายุอ้อยได้สักประมาณ เริ่มแตกหน่อประมาณสัก2คืบหรือศอกหนึ่งเนี้ยพี่ก็ใส่25-77เพื่อให้มันแตกแขนงแตกหน่อขึ้นมาอีก นะครับให้แตกหน่อขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ใส่ทิ้งไว้สักเดือนหรือ2เดือนรู้สึกว่ามันเริ่มมีแขนงแล้ว เราก็ใส่30-20นะครับ ใส่30-20ไปแล้วเราก็ค่อยๆกบดินลงไปทีหน่อยทีหน่อยก่อน ให้อ้อยมันได้มีรากเกาะดินกดใส่ดินทีหน่อย หลังจากนั้นทิ้งระยะไปอีกเป็นเดือนเลย หรือ2เดือนก็ได้ ใส่สูตรเสมอเลยครับใส่สูตรเสมอปุ๊บมันจะทำให้ป้องยาวเนี่ยมันจะทำให้ป้องยาวเงี้ย สูตรเสมอก็คือ16 16ใส่ได้ต้นยันจบเลย นะครับ อายุของเขาก็คือ เริ่มต้นตัดที่7เดือน7เดือนนะครับแต่ถ้าเกิดเขาเริ่มมี แบบว่าเริ่มมีป้องแล้ว3ป้อง4ป้องแล้วพี่พยายามปอกกาบ เนี่ยเรื่องปอกกาบเนี่ยมันจะช่วยให้อ้อยเนี่ยยาวไว กาบมันจะไม่อั้นกัน มันจะไม่อั้นที่คอมันจะพอเราปอกไปแล้วทิ้งไปประมาณสัก 4-5 วันกาบก็จะอ้ากาบบนก็จะอ้าอีก ถ้าเรายิ่งปอกยิ่งยาวครับอ้อยตัวนี้ นะครับ พออ้อยมีป้องสัก 3-4 ป้องแล้วเราก็ รดน้ำแล้วก็ใส่ดินแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบให้แน่น มันจะช่วยกันเรื่องล้มได้ครับ เพราะว่า ดินพวกนี้ ถ้าเกิดเราไม่รดน้ำแล้วเราไม่เหยียบอะ พอไปเจอพวกน้ำฝนพวกอะไรเงี้ยไปเจอพวกลมเงี้ยพอดินจากไม่เคยรดน้ำแล้วเราไม่เคยอัดดินให้แน่นอ่ะ มันจะทำให้กออ้อยเราอะล้มได้แต่ถ้าเกิดเรารดน้ำแล้วเราอัดดินอัดดินอัดดินเหยียบจนแน่นแล้วอ่ะ เวลาไปเจอฝนหนักๆหรือลมแรงๆอ่ะดินมันก็จะไม่ยุบตัว นะครับดินมันจะไม่ยุบตัวอ้อยพวกนี้ยิ่งเข้าดินเยอะยิ่งชอบ นะครับ เรื่องหนอนเรื่องอะไรก็ปกติครับถ้าเราขยันปอกใบหนอนก็จะไม่กวนเราครับ นะครับ แต่ปลูกสายพันธุ์นี้เกินคุ้มครับเพราะว่า แถวนี้ขายกัน จากสวนเลยอะ11 บาท12 บาทในอย่าง เนี้ยเป็นอ้อยใหญ่ใช่ไหมพี่ อย่างเงี้ยเป็นอ้อยใหญ่ก็ เริ่มต้นที่11 ถึง 12 บาทปริมาณน้ำ1ลำ จะคั้นได้อยู่ประมาณ8 ขวด7 ขวด8 ขวด ขวดละ220 ซีซี อยู่ที่ความยาวและความใหญ่ของลำด้วยครับ นะครับแต่ส่วนเป็นอ้อยรองเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นอ้อยรองเนี่ยอย่างเงี้ยครับอ้อยรองก็จะอยู่ที่4 บาท นะครับอ้อยตัวนี้ขายเป็นลำราคาสูงครับแต่ถ้าขายเป็นโลก็อยู่ที่โลละ6.50 บาทถึง7 บาท ต่อลำ อ้อยตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งซังเขาจะนิ่มและปริมาณน้ำเขาจะเยอะ แล้วก็เวลาเราคั้นออกมาน้ำจะออกเขียวใบเตยแล้วก็จะมีความหอมของอ้อยติดมา การตลาดต้องการสูงครับพันธุ์สายพันธุ์นี้ นะครับแต่ถ้าเกิดพี่ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักแชทมาถามได้ครับ ขอบคุณครับผม